สวัสดีครับผมบอยบ้านประดำนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยว ที่ไหนดี เดี๋ยว
ไหนอะพี่ที่ไหน แล้วแต่พี่
เดี๋ยววันนี้ไปไปดูที่จตุจักรดีกว่าว่าเขามีอะไรกันบ้างพอหลังจากช่วงโควิดแล้วเป็นยังไงมีปลาขายไหมมีอะไรไหมเห็นแวบๆว่าเหมือนจะมีจัดประกวดงานที่จตุจักรด้วยงานอะไรเดี๋ยวเราไปดูแถวนั้นกันไปครับ
จัดไปครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดปลาจตุจักรแล้วนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยว เราไปหาเจ้าหน้าที่สอบถามเรื่องกติกาการประกวดกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ เจ เจ Mall แล้วเดี๋ยวเรามาถามกฎกติกากันดีกว่าว่าเฉพาะปลาทองอย่างเดียวนะว่า ส่งประกวดวันไหน แล้วก็คนมาดูมาดูได้วันไหนแล้วก็แบ่งประเภทปลาเป็นกี่รุ่น อ่าพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อกุ้งมังกรนะคะ
ผมขอทราบรายละเอียดที่จะประกวดงานที่จตุจักรหน่อยอะครับ
อ่ะก็คือมันเป็นงานเอ่อประกวดปลาสวยงามตลาดปลาจตุจักร Grand Competition นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วอ่ะเราจะมีสี่สายพันธุ์ปลาที่ประกวดด้วยกัน ก็คือปลาหมอคอสีดปลาทอง ปลากัด ปลาหางนกยูงแต่สำหรับในช่องของบ้านปลาดำใช่ไหมปลาทอง
งั้นเฉพาะวันที่ที่เปิดให้คนเข้ามาดูได้ก่อนคือวันที่เท่าไหร่
อ่ะถ้า
คนคนจะมาเดินดูเฉยๆเดินดูงานประกวดอย่างเงี้ยครับ
เดินดูงานประกวดใช่ไหม ถ้าอยากดูปลาหมอกับปลากัดเนี่ย มาได้เลยวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมีนาคม
อ่า ครับ
ก็คือปลายเดือนนี้นะคะส่วนสำหรับใครที่สนใจปลาทองแล้วก็
ปลาหางนกยูง
ปลาหางนกยูงนะจ๊ะ ก็มาได้วันที่หนึ่งสองเมษา
อ๋อ
ที่ร้านนี้เลย
ก็คือที่ลานบริเวณลานเล่นนี้เลยเนาะ
ใช่ร้านตรงนี้เลยค่ะ
แล้วสำหรับคนที่ต้องการส่งปลาประกวด ให้สมัครเข้า สมัครได้ยังไงช่องทางไหนอะไรยังไงบ้าง
สำหรับใครที่สนใจสมัครประกวดนะคะ ก็คือดูได้รายละเอียดได้ที่ Facebook เพจตลาดปลาจตุจักร Fish Market ออนไลน์นะคะ ก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะ ได้ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะจ๊ะ แล้วก็สามารถวันส่งปลาประกวดนะสำหรับปลา
เฉพาะปลาทองนั้นวันลงปลาประกวดคือวันที่เท่าไหร่
เฉพาะปลาทองใช่ไหมปลาทองอ่ะคือส่งปลาวันที่สามสิบเอ็ด
แล้วประกวดเสร็จรับกลับวันที่
วันที่สามเมษา
แล้วสำหรับหลายพันปลาทองที่ประกวดมีหลายพันอะไรบ้าง
ปลาทองเราจะแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะ ก็คือสิงห์รวมฮอลันดา แล้วก็ open open นี่คือรวมได้ทุกสายพันธุ์ โดยขนาดของปลาทองที่เรา เอ่อรับประกวดก็จะเป็นประมาณสี่นิ้ว แต่ไอ้สี่นิ้วเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบเอามาวัด
หัวจนหางไม่จำเป็น
ใช่ไม่ได้จำเป็น
คร่าวๆเอา
ใช่แล้วก็เอาให้ดูขนาดเหมาะสมกับตู้ขนาดยี่สิบ ยี่สิบสี่นิ้วที่เราจะนำมาเรียงปลาทอง
เอาง่ายๆว่าตู้ยี่สิบสี่นิ้วปลาไหลใกล้เคียงหลามปลายปลายสี่อะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ ได้หมด
กะเกณฑ์ว่าดูว่าสวยเอาลงตู้ยี่สิบสี่เนาะ
ใช่ใช่ได้
แล้วอย่างรุ่นสิงอย่างเงี้ยก็คือสิงดำสิงญี่ปุ่นสิงผสมรวมหมด
สิงห์ดำใช่ ใช่ สิงห์รวมหมดฮอลันดารวมหมด อะไรก็ได้ที่เป็นฮอลันดา
แล้วรุ่นโอเพนไม่รวมสิงกับฮอลันดา
ใช่ ก็จะมีแบบลักเล่ หัวลูกโป่งริวกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวกิน
ก็จะรวมได้หมด
แล้วกรรมการตัดสินมีสามคน
กรรมการตัดสินมีสามท่านนะคะ จากกรมประมง แล้วก็จากภาคเอกชน แล้วก็ตัวแทนของตลาดปลา แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่กรมตัวแทนตลาดปลาจ้ะ
อ่า อ๋อแล้วก็ของถ้วยรางวัล
รางวัลจะมีสี่ชนิดด้วยกัน คืออันที่หนึ่งจะเป็นถ้วยชนะเลิศอันดับหนึ่งได้เงิน สามพัน บาทนะคะ ถ้วยเนี่ยก็จะได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สลับ ลงถ้วยด้วย
อ่าโอเค ครับเอ่อในหนึ่งรุ่นรางวัลกี่ประเภทนะรางวัล
ใช่ ในหนึ่งรุ่นใช่ไหมมีสี่รางวัลห้ารางวัล
อ่า
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสองแล้วก็รางวัลชมเชยอีกสองรางวัล
อ่าโอเค
ใช่
แล้วก็พี่เชิญชวนคนมาตลาดปลาหน่อยละกันในฐานะเจ้าหน้าที่เจเจมอเนาะ
จริงๆเราอะเชิญชวนนะคะ ตลาดปลาโซนตรงเนี้ยเราเปิดทุกวันพุธแต่ว่าเรายังมีโซนห้องเช่าอยู่ด้านหลังตรงโน้นเปิดทุกวันนะคะ ประมาณช่วงสายๆถึงช่วงเย็นๆห้าหกโมงเย็นอะไรอย่างนี้ก็เชิญชวนมาได้นะจ๊ะ
โอเคพี่แถวนี้มีร้านที่เป็นปลาทองอีกหน่อยมาเอาผมไปดูสักร้านสองร้านได้ไหม
ปลาทองจริงๆอะถ้าหลักๆแล้วอะอ่ะก็นี่เลยร้าน
ร้าน
พี่ปอ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่ปอมาอยู่ที่นี่แล้วเหรอ
อ่าใช่ใช่พี่ปอตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะอ่าคือแล้วก็เข้าของพื้นที่คืออะไรเงี้ยพี่ปอก็ย้ายมาอยู่นี้
อ่าครับ
เจ เจ มห้องจี
อ่าครับ
สิบห้า
แล้วเปิดขายทุกวัน
เปิดขายเปิดขายแค่สามวันค่ะ พุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์
อืมให้พี่ปอแนะนำฟาร์มหน่อย
แนะนำฟาร์ม แนะนำฟาร์ม
ฟาร์มอ่า
คือ อ่ะถ้าถ้าถ้าใครไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วเพิ่งจะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นเป็นครั้งแรก
อ่าอัง อ่ะอ่ะใครไม่เคยไปราชบุรีก็ได้
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นคือถ้าใครไม่เคยเข้ามาดูเอ้ยไม่รู้จักพี่ปอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยจะพี่ปอจะบอกว่าพี่ปอเป็นฟาร์มปลาทองเจ้าแรกในจังหวัดราชบุรี
ครับ
อ่ะมีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ประมาณหกไร่
ครับ
ในในอำเภอบ้านโป่งอะนะคะแล้วก็แต่ว่าถ้าเอ่อที่ร้านเนี่ยเปิดแค่สามวัน
ครับ
เพราะว่าเราเป็นฟาร์มที่เรามาขายของเองจริง
ครับ
แต่ถ้าฟาร์มเปิดทุกวันจะว่างเข้าไปได้เลย
เอ๊ะพี่อยู่ซอยโปคู่ไหมพี่
โคคู่ใช่
ที่ฟาร์มนะ
แต่ทำเหมือนไม่เคยเจอกัน
แล้ว พี่พี่บอยแล้วอันเอาเอาเอาที่หน้าร้านนี้ก่อนดีกว่าหน้าร้านนี้หน้าร้านนี้ถ้าเกิดเราเข้ามาจากร้านเล่นี่มันน่าจะเป็นเรียกว่าตรงไหนอะไรยังไงเผื่อคนไม่เคยมาเนาะ
อ่ะโอเค ตรงนี้ตรงตรงนี้เอ่อถ้าเกิดว่าวันพุธเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นบริเวณลานเล่
ครับ
ลานเล่ตลาดปลาวันพุธนะคะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นลานจอดรถ
ครับ ครับ
ใช่ ถ้าเราเดินเดินมาจากป้อมยามอะนะคะ ร้านก็จะเดี๋ยวดูป้ายดูป้ายเป็นหลักแล้วกัน
อ่าครับ
อ่า
เราข้ามมาจากเจเจมองก็ตรงข้ามพิซซ่า
จะตรงข้ามตรงข้ามเดี๋ยวพิซซ่าพอดีเลยอ่า
อ๋อโอเคครับแล้วพี่ปอพาดูปลาที่เอามาขายหน่อยได้ไหม วันนี้
ปลาไปสิปะปลาเข้าไปดูกัน
อ่ะนำเลยพี่
อันนี้ อันนี้ อันนี้นี่เราเอาตัวใหญ่ๆมาดักนี่คือไม่ใช่ปลาทองตัวที่ใหญ่ที่สุดของฟาร์มนะ ใหญ่ที่สุดอยู่ฟาร์ม แต่ถ้าเกิดแบบนะจะรู้จักมันแพงไปมันก็จะขายยากแล้วก็เบาๆเล็กค่ะเล็กเล็กนี่ไงดูดินี่
อันนี้เรียกปลาเล็กพี่ที่บ้านพี่อ่ะ
แปดร้อยเออปลาใหญ่ๆขายแปดร้อยได้ไงเนี่ยเล็กสำหรับพี่แล้ว
ไอใหญ่กว่าฝ่ามือหมดเลยนะผมบอกก่อน
เอออ่ะปะใหญ่กว่าแบบไม่ไม่ได้กันอ่ะ
อ่า ครับ
ดูกัน
แล้วก็จะเป็น
คือถ้าเราเข้ามาที่ร้านเนี่ยเราจะเห็นทุกราคาเลย
อ่า ครับ
อ่ะ
เออ
ถ้าเราเข้ามาที่ร้านเนี่ยเห็นทุกราคาเลยราคาเอ่อของของราคาเราเราขายราคาฟาร์มเลยราคาจับต้องได้เริ่มตั้งแต่สามร้อยห้าร้อย
อันนี้ฟาร์มมันขายเองเลยแหละ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อจะบอกไปนิดนึงคือพี่ปอจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลดราคาปลาเท่าไหร่นะเพราะพี่ปอขายราคาส่งให้เท่ากันทุกคน
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็สายพันธุ์ที่มีขายที่
หลักๆของฟาร์มก็จะมีฮอลันดายักษ์แล้วก็ฮอลันดาลูกผสมเอ่อตอนนี้ที่ฮิตที่สุดน่าจะเป็นฮอยักษ์สามสี
ครับ อ่า
คือปกติแล้วว่าในตลาดเนี่ยเอ่อฮอสามสีจะเป็นฮอกลางใช่ไหมคะแต่ของพี่ปอจะเป็นฮอยักษ์สามสีอ่าอธิบายให้คร่าวๆให้ลูกค้าเข้าใจฟังก่อนว่าจริงๆฮอลันดาเนี่ยมันแบ่งย่อยๆไปอีก
อ่าครับ อ่า อ่าอ่า
สี่สายได้แก่ฮอลันดาปักกิ่งซึ่งเป็นพันธุ์เล็กที่สุดสองคือฮอลันดาหัวหมวกสามฮอลันดากลางสี่ฮอลันดายักษ์ฮอลันดายักษ์คือปลาฮอลันดาที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลปลาทอง
ครับ ตอนนี้รายการไปถ่ายเยอะไหมพี่
ก็เดี๋ยวช่องสิบเอ็ดจะมาวันจันทร์ขอฝากร้านหน่อยละก
อ่า โอัเค
นเพราะว่าอย่างสมมุติว่าบางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าพี่ปอย้ายร้านพี่ปอย้ายมาอยู่ เจ เจ Mall ได้เกือบเกือบปีแล้วนะคะ
ครับ
เอ่อสำหรับคนที่เคยไปโซนเดิมแล้วหาไม่เจอเนี่ยให้ตามมาที่นี่ได้เลยร้านเปิดแค่สามวันนะย้ำนะเปิดสามวันพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับ มีเบอร์ติดต่อไหมพี่
ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สาม เก้า ห้า หก ห้า
Facebook
Facebook Goldfish ไทย บายปอฮอยักษ์
อีเมล บอกก็ได้ไม่บอกก็ได้แล้วแต่
เอาเบอร์โทรไปพอแล้ว add ไลน์มาเลยจบ
อ่ะโอเค แล้วโทรไปนี่คุยเรื่องอะไรก็ได้อะพี่
อะไรคุยอะไรก็ได้
โทรไปจริงไปจีบได้ไหมพี่
อะไรนะ add add ไลน์อะเหรอ
อ่า
อุ้ยไม่ได้สิ
เดี๋ยวคนข้างๆกัน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
<laughs> โอเคครับพี่
ทุกวันนี้ก็ตอบข้อความช้าอยู่แล้วใคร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 ซื้อปลาพี่ปอเนี่ยแบบเอ่อพี่ปอจะบอกว่าบางทีอ่ะให้เข้าใจนิดนึงคือเราเป็นฟาร์มที่เราผลิตจริงๆบางทีข้อความเราอาจจะตอบช้าบ้างถ้าเกิดว่าเอ่อข้อความข้อความถ้าเกิดว่ายังยังเห็นไม่ตอบภายในวันหรือสองวันนะทักพี่ปอใหม่อ่ะพี่ปอพี่ปอขอขอขอความเอ่อกรุณากับน้องๆ
ได้
เอฟ ซี ทุกท่านเลยละกันจริงๆพี่ปอตอบข้อความช้ามากเพราะว่าพี่ปอเป็นผู้ผลิตจริงๆอ่าแต่ว่าเรายินดีที่เราจะขายทุกๆคนเอ่อเราแล้วเราขายปลาราคาส่งทุกคน
ได้ใช่ใช่ และอีกอย่างหนึ่งฟาร์มนี้มันคือ ผมว่าหลายๆคนน่าจะไปเรียนรู้อ่า
ฟาร์มใหญ่ใจดี อ่าเป็นฟาร์มใหญ่ใจดีที่รับสอนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ได้น่าน่าจะไปเคยไปเรียนรู้อะไรอย่างนี้มาก่อนผมก็คนหนึ่งที่เข้าไปตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
เออเด็กเหรอเด็กเด็กตอนไหน
สิริตั้งแต่เป็นสิริรัตน์ปะตีริอ่าปะหนูโอเคครับพี่แล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสอาจจะขอไปที่ฟาร์มเที่ยวหน่อยนะครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นร้านปลาทองอีกร้านหนึ่งนะชื่อร้านปลาทองสถานีปลายิ้มเอ้ยสถานีปลายิ้มอ่าโอเคแล้วก็อันนี้เจ้าของร้านนะครับสาวสวยด้วยพี่แนะนำร้านหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อร้านสถานีปลายิ้มนะคะ
อยู่ร้านเล่จตุจักรห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ค่ะ
แล้วมีขายปลาอะไรบ้างอะครับ
อ่าตอนนี้ที่ร้านของเราก็จะมีเป็นพวกเน้นๆหลักๆ ก็จะเป็นพวกฮอลันดายักษ์ค่ะ
อาดูข้างในหน่อยได้ไหมเออ
ได้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นฮอลันดาเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นฮอลันดายักษ์ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่พวกเป็นสามสีอาปาเช่แพนด้า มีครบทุกไซส์เลย
อืม
ที่ร้านจะเน้นเป็นฮอลันดายักษ์ซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีเป็นพวกสิงห์ พวกริวกิน
อืมแล้วร้านเปิดวันไหนบ้างเหรอครับ
ร้านเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยเหรอ
จันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
อืม แล้วอันข้างหน้านั่นสิงใช่ไหมครับพี่พาดูหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะสิง ได้ค่ะ
เอา
สิงที่ร้านส่วนใหญ่จะเป็นสิงผสมกับสิงห้าสีที่เราจะมีติดร้านอยู่ตลอดนะคะ ก็พวกนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่
นี่ไรกี่นิ้วนี่ใหญ่สุดนี่กี่นิ้วเนี่ยพี่
ใหญ่สุดในนี้ตอนนี้จะเป็น ห้า นิ้วไม่รวมหางนะคะ เฉพาะ body อย่างเดียว
ครับ
ค่ะ พวกนี้ก็ยังจะใหญ่ได้อีกเยอะเลยนะคะเพราะว่าพวกนี้เป็นพันธุ์สิงตัวใหญ่
ครับ
เป็นพวกสิงยักษ์ใช่ค่ะ
อ่าโครงใหญ่เนาะ
เป็นปลาโคงข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นไซส์ประมาณ สี่ นิ้ว พวกนี้อายุอยู่ประมาณ แปด แปด เดือน ยังสามารถใหญ่ได้อีก
อืม แล้วก็มีข้างหน้า
ค่ะ แล้วก็มีข้างหน้า ข้างหน้าอันนี้จะเอาใจเด็กๆหน่อย เผื่อแบบมากับคุณแม่อยากได้ปลา
อ๋อ
น้องปลาราคาถูกๆ เราก็คัด
อื
สวยๆมาให้ในราคาที่แบบน่ารักมาก
ม จับต้องได้เนาะ
ใช่ค่ะ จับต้องได้แต่ข้างล่าง พวกนี้จะเป็นไซส์เล็กหน่อย ก็คือเป็นฮอลันดากลางกับฮอลันดาหัวหมวก พวกนี้ไซส์จะไม่ใหญ่มาก จะอยู่แค่ประมาณ
อืม
สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้วแค่นั้นเอง แต่ก็คือสีแบบค่อนข้างโอเค
อืม
body สวยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆอ่ะชุดไฮไลท์ของร้านอ่ะจะเป็นชุดนี้ สิงชุดนี้
ข้างล่างใช่ปะ
ใช่ค่ะ ชุดนี้จะเป็นสิงไฮบริดขาวแดงค่ะ ชุดนี้นะคะจะเป็นสิงไฮบริดขาวแดง อันนี้จะเป็นชุดขึ้นชื่อที่ร้านหนูขายเลย
อืมก็คืออันนี้อันนี้มีตลอดไหม
มีตลอดค่ะ ก็จะมีปลาเข้าอย่างน้อยๆเดือนหนึ่งประมาณสองรอบ ได้เข้าแน่ๆ
อ๋อแต่
ก็จริงๆชุดนี้หนูขายตั้งแต่ก่อนเปิดร้านแล้ว ขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตมาก่อน ขายในกลุ่มปลาทองอะไรอย่างเงี้ย
ร้านเปิดนานยังอะครับ
ร้านเปิดได้ปีกับอีกสองเดือนค่ะ
มีร้านในในอินเทอร์เน็ตมีเฟซบงเฟซบุ๊กมั้ง
ใน Facebook ก็เพจนี่เลยค่ะ สถานีปลายิ้ม Smile Goldfish ติดตามได้เลย อัปเดตตลอด เสมือนมาอยู่หน้าร้านเลย
อืมโอเคครับงั้นขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ก็เป็นร้านปลาทองอีกร้านหนึ่งนะครับ เฮียครับสวัสดีครับเฮียแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ เอ่อของผมเป็นร้านของเฮียฮงนะครับ
ครับ
นะครับ อยู่ในตลาดปลานะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มีสิงห์นะฮะ
อ่าครับ
นี่นี่จะเป็นสิงห์ก็ส่วนใหญ่ เป็นปลาคัดเกรด
ครับ
ครับ มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่
อ่า นี่ก็คือหลิง
ครับสิงห์ผสมครับ
และ แล้วก็ฮอลันดา
ครับ
มี
มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
อ่าเฮียพาชมหน่อยได้ไหม
ครับเชิญครับ
อ่า
นี่เป็นไซส์ตัวเล็กนะครับ
ครับ ข้างล่างก็เป็นฮอเล็กเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนั้นเลมี red cap ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ เป็นหัวหมวกครับ
ครับ ข้างในมีอีกป่ะครับ
เชิญเชิญชมข้างในเลยดีกว่าครับ
โอ้เยอะเนาะ
พวกนี้เป็นปลาเกรดที่อยู่ข้างในนะครับ
ครับ อืม เฮียแนะนำร้านหน่อยครับว่าร้านเฮียอยู่ที่ไหนอยู่อยู่ตรงไหนของ ตลาดลานเล่ครับเผื่อคน
ถ้า ถ้ามองแล้วว่าร้านผมจะอยู่ที่ทางขึ้นตรงขวามือเป็นตลาด ขึ้นเป็นขึ้นตึกเจเจมอแต่ฝั่งซ้ายมาเป็น
ครับ
ร้านเล่
อ่าครับ
นะฮะเข้ามาแล้วจะเจอร้านแรกเลยครับ
อยู่หัวมุม
อยู่หัวมุม
ของดีซ่อนอยู่ข้างใน
ครับของดีเครื่องข้างในลองดูปลาที่เราซ่อนไว้นะครับลองเชิญดู
อ่า เดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูนะครับ แล้วก็ มีเบอร์ติดต่อไหมเฮียเผื่อ คนสนใจ
มาที่ตลาดปลาจะดีกว่านะครับ เพราะว่าทำไมถึงผมไม่ให้เบอร์ คือปลาเนี่ย ถ้าคุยหรืออะไรแล้ว ผมผมจะแนะนำปลาที่สวยให้ ที่เรามีในขณะนั้นเลย
อ่าโอเคครับ
นะครับ ถ้าให้เบอร์กันแล้วเนี่ย
และ
นอกจาก ที่นี่ผมจะขายเสร็จแล้วผมจะให้ไลน์ คอยดูแลปลาที่เฮียซื้อ
อ๋อ อ๋อ
ของผม
เป็น
ไม่ให้เสียหาย
อ๋อก็คือเหมือนถ้าเกิดมันเลยที่เนี่ยเราจะให้ไลน์ติดต่อไปเพื่อเผื่อเป็นการดูแลหลังการขายว่าเอ้ยเผื่อคนยังไม่เป็นโอติดต่อมาได้ว่าแบบเอ้ยปลาอาการแบบนี้เป็นอะไรอะไรยังไงประมาณนี้
นะครับ ถูกต้องครับ ครับติดต่อก็ได้ครับอันนี้เพราะว่าจะได้ปลาสวยอ่ะเราขาย
อืม ขายปลาเกต
ปลาเกรดไปแล้วแล้วแต่เราไม่อยากให้เสียหายนะฮะ บางทีคนที่เลี้ยงยังไม่เป็นเลยนะฮะแต่เขามาซื้อเพื่อตั้งใจรักไม่อยากให้เขาเสียใจนะครับ
โอเคครับ
เลยต้องให้ไลน์นะฮะลองชมปลาที่สวยนะครับ
แล้ว ของเฮียมี ช่องทางเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรไหมเฮีย
เออผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำตัวนี้เลยนอกจากบางคน มาดูช่องที่ เออ มาถ่ายทำนะฮะเขาก็
อ่าครับ
มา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 ดูทางนี้เท่านั้นเอง
โอเคครับได้ครับเฮีย
นะฮะถ้าถ้าคุณได้รับชมแล้วแล้วยังไงมันจะมาที่ตลาดแล้วจะเจอผมแล้วครับ
ได้ครับแต่มาที่ตลาดเยอะอยู่ที่นี่
นะครับลองชมปลาเล็กนะฮะแล้วทีเด็ดนะฮะเป็นลูกเล็ก
ครับ
นี่คือสิงห์ญี่ปุ่นนะครับสิงห์ผสม แต่ตัวเล็กแต่สวยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นสิงห์จันโจนะครับ มีฟันแดงด้วยนะครับจันโจฟันแดง ใส่เนี่ยสวย
เออ
เห็นไหมฮะกลมสวยหน้ามีนะครับ ฟันแดง ถ้าหาที่ไหนไม่ได้แล้วเชิญที่นี่นะครับ
โอเคครับเฮียงั้นต้องขอขอบคุณเฮียมากถ้าเกิดใครมาก็แวะมาได้เลยเนอะที่เปิดทุกวันไหมนี่
ครับ เปิดทุกวันครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์เลย
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับป้าหนันร้านบ้านปลามัจฉา
ใช่ค่ะ
เอ่อร้านอยู่ตรงไหนนะป้า
เอออยู่ตรงตลาดศรีสมรัตน์ตรงข้ามสวนสิริกิติ์อยู่ติดเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
นี่ปลาก็จะมีปลาอะไรบ้างอะป้า
มีปลาเงินปลาทองฮอลันดา หัวสิง มีปลาหางนกยูงเกรดส่งออกสวยๆ แล้วก็เราก็มีฟาร์มปลาอยู่ที่ราชบุรีค่ะ
ขอถ่ายปลาเก็บภาพหน่อยนะป้า
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ
จ้ะ นั่นน่ะที่มือน่ะ มันจะได้มีสีแปลก
ป้านี่ลูกไหนป้า
ๆน้อง
อ๋อ หน้าอะไรลูกอยู่เลยอ่ะ
ยังอายุน้อยอยู่ค่ะ
ให้เขาแนะนำปลาได้ไหมว่าตัวนี้เออตั๊ก ยังไงเดี๋ยวปลาหางนกยุงของร้านเจ๊ นัน เจ๊นัน มีสายไหนที่เป็นกำลังนิยมไหมพี่ บางคนไม่รู้นะนึกว่าปลาหางนกยุงตัวไม่กี่บาทปลาหางนกยุงนี่เกรดเลยสวยนี่เนี่ย
เราส่งให้ได้หมดนะคะ แต่เราส่งรถทัวร์กับรถตู้ ส่งไปรษณีย์เราไม่กล้าส่ง
ไปแล้วนี้เดี๋ยวค้างเจ็ดวัน
โอ้เดี๋ยวตายค่ะ
อ่าป้างั้นป้าฝากร้านหน่อย
จ้ะ
ร้าน
ร้านบ้านมัจฉานะคะ อยู่ติดเซเว่นอีเลฟเว่นตรงตลาดปลาศรีสมรัตน์ตรงข้ามสวนสิริกิติ์ เปิดทุกวันค่ะแปดโมงถึงหกโมงเย็น
ครับ
ค่ะ
แล้วมีช่องทางดูออนไลน์อะไรไหมเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
มีเฟซบุ๊กค่ะ แต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่
อ่า แต่ว่าถ้าเกิดคนอยู่ต่างจังหวัดต่างปะ
ต่างถ้าต่างจังหวัดเนี่ยส่งได้ค่ะ
รถทัวร์
ส่งได้รถทัวร์กับรถตู้เราส่งเราจะส่งให้ได้ เพราะว่าไปรษณีย์เราไม่ส่งเรากลัวตาย
ฝากเบอร์โทรหน่อย
อ่าศูนย์แปดสองสามเก้าเก้าเก้าห้าหกสี่ค่ะ
ครับ ชื่อป้านัน
จ้ะเจ๊นันปะทอง
จริงๆแล้ววันที่ถ่ายนี่ร้านเจ๊นันมีปลาสวยๆกว่านี้ เยอะกว่านี้อีก คือมีปลาสิงห์ดำไลใหญ่ริวกินไลใหญ่ริวกินไลเล็กสวยๆเลย แต่ว่า วันนี้พุธที่ถ่ายที่ให้น้องไอเจนันแนะนำปลาในร้าน พุธอันนั้นมันหาย ก็เลย ไม่มีมาให้ดูเขาบอกว่าเจร้านนี้ใจดีกัน
ได้มาได้เลย
โอเคครับขอบคุณมากครับเจ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับ